สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่สะใจนะคะ ช่วงนี้วันสุนทรภู่ เด็กๆก็ยังขอให้ครูก้อยวาดผีเสื้อสมุทรแบบละเอียดให้ดูอยู่ดีนะคะ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องเลย ก็มาวาดให้ดูนะคะ ตอนนี้ครูก้อยกำลัง ร่างลายเส้นมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็ ตัดเส้นให้ดูอยู่นะคะ น้องๆสามารถแคปภาพแล้วก็ค่อยๆทำไปได้ทีละส่วนเลยนะคะ ถึงครูก็จะวาดให้ดูเร็ว แต่ว่าวิธีการหรืออะไรก็ยังคงรักษาไว้ให้เนาะ ก็คือเรื่องรายละเอียดก็ค่อยๆแคปดูทีละส่วนได้เลยนะคะ เราใส่เสื้อให้นางผีเสื้อสมุทรด้วยนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆที่เหมาะสมในการ มีนะคะอยู่ด้วย ตอนนี้ครูก้อยก็ใส่เครื่องทรงให้ด้วยเลยนะคะ กำไลแบบเยอะแยะครบเลย นางผีเสื้อสมุทรก็ น่าสงสารนะคะ เป็นยักษ์ที่น่าสงสารมาก นี่ทำในส่วนของรายละเอียดให้ดูด้วยนะคะ หลังจากที่วางโครงสร้างไว้แล้ว วันนี้ครูก้อยก็จะมาลงสีให้ดูด้วยนะคะ นี่รายละเอียดแบบละเอียดเลย สามารถวาดตามได้เลยนะคะ หน้าตาก็คือเศร้ามาก อย่าไป อย่าไป พี่อภัย อภัยให้น้องเถอะ ถึงน้องจะเป็นยักษ์นะ แต่น้องก็ รักจริงนะ พระอภัยก็ไม่ฟังหรอกนะคะ ไปแล้วไปเลยแหละ ไม่ได้เห็นแก่ความหลังหรือความดีที่ทำร่วมกันมาเลยนะคะ อยากจะไปก็ไปใช่ไหม เรารั้งใครไว้ไม่ได้หรอกใช่ไหม ผีเสื้อบอกตัวเองด้วย <laughs> ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนระบายสีเหลืองนะคะ ส่วนที่เป็นทองทั้งหมดเลย ลงกรอบหน้าด้วยสีส้ม แล้วก็ส่วนที่เป็นผิวทั้งหมดเลยนะคะ ลงให้ดูแบบชัดๆละเอียดละเอียดเลย นี่ ผีเสื้อสมุทรนะคะ เป็นตำนานนางยักษ์ที่น่าสงสารมากนะคะ แล้วก็มีคนเอามาแต่งเป็นเพลง แล้วก็ มาวาดกันเยอะแยะมากมายเลย ในใจของคนดูนะคะ ก็ นางไม่ใช่นางร้ายนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่น่าสงสารมากกว่า เพราะว่าได้ผิดหวังจากความรัก แล้วก็จนตรอมใจตายไปเลย ในฉากนี้แหละนะคะ หลังจากที่ พระอภัยมณีหนีมานะคะ ผีเสื้อสมุทรตามมาไม่ได้เนี่ย ตามมาได้แล้วล่ะ แต่ว่าโดน นางเงือกพาหนีใช่ไหม แล้วก็พระเจ้าตาที่อยู่ในเกาะแก้วพิสดารเนี่ยมาช่วยไว้อีก สินสมุทรก็หนีจากแม่ด้วย นางก็เลยตรอมใจตายเลยนะคะ ด้วยความรักที่มีมากเกินไป ทำให้รู้สึกผิดหวังหมดหวังกับชีวิตนะคะ ก็ใส่น้ำตาให้ด้วยนะ ตอนนี้ในขั้นตอนนี้เราก็กดตาน้ำหนักตาให้ชัดขึ้นมาเลยนะคะ ตาสามารถวาดแบบครูก้อยหรือว่าถ้าใครชอบแบบอื่นก็สามารถปรับปรุงได้เลย ครูก้อยวาดไว้เนี่ยเป็นแนวทางในการเอาไปวาดเฉยๆนะคะ ทำปากให้ดูลึก มีเขี้ยวด้วยนะคะนางยักษ์ แล้วก็ใส่รายละเอียดลงสีเข้ม ในส่วนที่เป็นคิ้วนะคะ ตัดให้ชัดขึ้นมา เสื้อสีชมพู ไล่น้ำหนักด้วยสีม่วงและน้ำเงิน กระบองสีเขียวไล่ด้วยเขียวอ่อนนะคะ ผมเป็นสีน้ำตาลกดด้วยน้ำตาลเข้มตัดเป็นเส้นๆได้เลย หลังจากนั้นก็มาลูบน้ำหนักทับด้วยสีน้ำตาลอ่อน นะคะ กดน้ำหนักให้เข้มในส่วนที่ลึกๆได้เลยค่ะ ส่วนลายทองตัดให้มีรายละเอียดด้วยสีแดงซ้ำอีกทีหนึ่งจะทำให้ลายทองดูสวยงามชัดเจนมากขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่ตัดก็ได้นะ เพราะตัดเส้นไว้แล้วแบบนี้สวยมากเลยนางยักษ์เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ